สวัสดี FC ทุกคนเด้อ สวัสดี FC ทุกคนนะจ๊ะ FC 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 ที่รักเอ้ยวันนี้คือปากหวานแต่เนาะ กูสั่งมึงเด้ว่าติ สั่งสันบ่หล่อนเนาะสั่งสันบ่หล่อน เอ้ยมื้อนี้ โอ้ย เอาวันนี้ฉันพูดถึง เรื่องไปเก็บของ อย่าถามฉันได้ว่าเร็วหรือบ่ สตอปไปเลยคลิปนี้ ยังไม่แล้วนะจ๊ะยังไม่แล้วเออ งานมันหลายโอ้ขนาดไปทำกับเพื่อนนะ สองคนเพื่อนทำยอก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 ทำยอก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 เลยพี่น้องเด้อเพื่อนทำจนบ่หยุดบ่หย่อนเด้อแต่ฉันเนี่ยทำด้วยนั่งด้วยทำด้วยนั่งด้วยนะ เพราะว่าอะไร เพราะฉันเจ็บหลังฉันเจ็บหลังเจ็บเอวเนี่ย มันก็หายนั่นแหละคันเฮาบ่ก้มคันไปก้มแล้วก็ อาเจ็บกลับคืนมาเหมือนเดิมนะแต่ก็ทำไปด้วยนั่งไปด้วยส่วนมากเพื่อนจะเป็นคนทำเพื่อนจะสิทำลายกระโดกกระเดียเด้ออุ้ยสิถูกรางวัลที่หนึ่งก็บ่ได้เด้อ เออ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ สิอันนี้เลย เออ เขาถามมาหลายๆอันข้อความมัน Messenger แหละ แล้วแล้วไป สิแล้วแล้วไปได้จั่งใดเฮ็ดงานผู้เดียวเนาะ เอ้าฉันเป็นคนที่ อาอีกแล้วเด้อมันอาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมันบ่มีเดี๋ยวแนวบ่อาดอกเอาอีหลีก็ช่างมันเถอะมันอยากอาเอา อาฉันเป็นคนที่สลิดหลายอยู่แล้วเออให้สลิดให้มันพอๆนะ เออก็แล้วแต่ ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มกว่า เลิกงานมาเด้อหน้างอคอหักมาเลิกงานมาน่ะ จั่งซี้เด้อพี่น้องเลย เอาผัวนั่งกินข้าวอยู่เลย กุมหน้าบึ้งอย่างเดียวเลย เออ มันเหนื่อยอะเออ มันเหนื่อย มันเหนื่อย มันเหนื่อยแดอันนั้นแดนี่โอ้ยนมออกมาได้ก็ได้นิดหน่อยเด้อโอ้ยนมเด็กน้อย เอานมฉันสวยนะใครได้เห็นนมฉันเนี่ย ไม่หย่อนไม่ยาน ไม่ย่นไม่เย็น ไม่แตก ใครได้เห็นนมฉันแล้วก็โอเคนะ ไม่สอนเรื่อง perfect หรอก เออ เอามีคนถามฉันมาว่า มีลูกแล้วนมแตกบ่มาดามนมฉันไม่แตกอ๋อฉันสิบอกให้ท้องก็บ่ลาย เอาอีหลีท้องก็ไม่ลาย นมก็ไม่แตก อาฉันเป็นคนที่ดูแลผิวตัวเองดีนะ ท้องนี่ฉันซื้อครีม ทาผิวมาไว้ แล้วก็แม่บอกว่าคันท้องแล้วมึงอย่าเกาขวัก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 เด้อมันจะเป็นรอยเล็บ ทาด้วยครีม อิหยังก็เบบี้ออยล์นะ ทาแล้วก็ตอนผมมันจะขึ้นใช่ไหม เอ้ย คันจังเลย เอาใครไม่ท้องจะไม่รู้นะ ต้องคนท้องเท่านั้นถึงจะรู้นะ แบบ โอ้ย คันเด้ตอนผมลูกมันจะขึ้น <laughs> เอาจริงๆนะเกาถ้าเรามีเล็บนะ ยิ่งเกายิ่งแตกยิ่งเกายิ่งแตกนะอันนี้พูดถึงเรื่องคนท้องนะ แต่ทีนี้นะ ฉันทาครีมเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะเออฉันก็แม่บอกว่าเอาว่าลูบนอกผ้าถุงก็พอแล้วลูกอะเอาห้าก็ลูบนอกผ้าถุงเนี่ยฉันไม่ใช้เล็บ แม่บอกว่าคันใส่เล็บแล้ว ระวังท้องลายเด้บอกระวัง ฉันก็ลูบผ้าถุงนี่แหละโอ้ยห้ามเกาเด็ดขาดลูบเอาลูบเอา โอ้ยลูบเอาลูบเอาเนาะ <laughs> แป้งตรางูเด้อพี่น้องโอ้ยจั่วล้วนลงไป โอ้ยลูกฉันดิ้นปัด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 มันเย็น มันเย็นเออ เอาลูกฉันร้อนนะมันถีบเก่งมันถีบเก่งเด้บัดเนี่ยเอา มันร้อนนะเด็กมันร้อนอยู่ในข้างในน่ะนะ แป้งตรางูนะพี่น้องโอ้ยทารอบเอวเนี่ยให้ลูกโอ้ยลูกเย็นสบายเลยนะแม่ไม่ต้องเข้าไงลูกก็เย็นอ่ะเอาอย่าลืมนะจ๊ะถ้าลูกโตขึ้นมานะให้สังเกตนะ เออให้สังเกตนะแต่อย่าทาเยอะนะแป้งตรางูนะคือเทใส่มือเราเนี่ยลูบหน้าท้องให้มันพอดีอย่าใส่ลายลูกมันสิหนาวเลยเออ เอาแป้งตรางูนี่เป็น เอาส่วนมากคนท้องนะจะหงุดหงิดนะลูกมันดิ้นมันฮ้อน ขนาดเรายังร้อนแล้วนะเออแป้งตางูเลยนะพี่น้องใส่มือ ก็ลูบลูบบางๆก่อนสังเกตก่อนนะครั้งแรกอะ ลูบบางๆแล้วมันจะเย็นนานเย็นนานได้รอบมันมงลูกอยู่นะอย่าทาหลายเทียเด้ลูกมันสิหนาว ทาช่วงกลางวันฮ้อนๆนะเออลูกมันก็สีแหกหำแหกหอยแล้วเอ้ยแม่กูพานอนห้องแอร์ คันกลางคืนเนี่ยอย่าทาเดี๋ยวลูกมันหนาวมันสุกลูกสิเป็นหวัด ลูกสิเป็นหวัดนะอย่าทากลางคืนนะ ถ้าทาเนี่ยให้ทากลางวันอย่างเช่นเดินทงเดินทางนะ เดินทางไปนู่นมานี่แล้วมันร้อนอะไรนะเออแป้งตรางูนะทาลูบเฉพาะตรงนี้แล้วลูกจะเย็นชื่นใจโอ้ยขอบคุณอีแม่แล้วแต่กลางคืนนี่ไม่ต้องทาเดี๋ยวลูกจะเป็นหวัด เดี๋ยวมันจะจามชดจามแชดเออถ้าทาแล้วสมมติว่า เราเดินไปตากแดดนะเดินไปนู่นมานี่แล้วเรารู้สึกเหงื่อออกนะ แป้งตางูอย่าทาหลายลูกมันสิหนาวเออ โอ้ยอะไร ไม่ลาย ตรงนั้นก็ไม่ลายตรงนี้ก็ไม่ลาย <laughs> อาจจะเป็นคนที่ดวงดีนะเออเกิดมาหน้าท้องไม่ลาย เอาก็แล้วแต่บ่เสียสันน่ะ ถ้าไม่เชื่อฉันนั้นจะเปิดหน้าท้องให้ดูเนาะโอ้มีแต่อะไรละเอาไม่มีฉันไม่มีจริงๆ ฉันท้องบ่หลาย เพราะว่าฉันไม่ได้เกานะ เออ ฉันไม่ได้เกาจริงๆ เอ้ย เขาถามฉันมานะ กูจะทายถูกบ่ คือมันเป็น ถ้าก่อนที่ฉันจะทายเนี่ย ก่อนที่ฉันจะทายนะพี่น้อง ฉันจะคิดก่อนว่าวันนี้ฉันจะใส่อะไร ฉันจะคิดว่าวันนี้ฉันจะใส่ตัวนี้นะ ปุ๊บ เสร็จแล้วฉันจะทายไป เออ ผู้ใดถูกก็ถูก บ่ถูกก็แล้วแต่ เพราะว่าฉันคิดไว้แล้วไง ฉันคิดไว้แล้วว่าฉันจะใส่อะไร นี่นี่นี่นั่นน่ะ เอ้ย ว่าฉันบ่ได้ ว่าฉันบ่ได้ อ่ะ แล้วแต่ดวง อ่ะ แล้วแต่ดวงนะจ๊ะ โอ้ย ฉันจะไปเป็นคนที่ ฉันเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ เอาตรงไปตรงมานะ <laughs> เออ เมื่อยอีหลีเลยพี่น้อง เมื่อยอีหลีน่ะ หิ้วของกลับมาได้หมู่ขับรถมาส่งนะ จั่งซี้แล้วน่ะนะ ผัวถามว่ากินข้าวหรือยัง กินแล้วแหละ พู้นเด้ <laughs> โอ้ ผัวรู้แล้วว่า โอ้ เมียเรานี่ ประมาณช่างตกมันนี่แหละ เออ ประมาณช่างตกมันนี่แหละ เออ ทำอะไรกิน โอ้เด้ เว้าบ่ม่วนเด้ ก็ในเมื่อเราเหนื่อยแล้วเนาะ นั่งงอคอหักแล้วนะ เออ เออ ฉันทำอันนั้นนะ ฉันทำอันนี้นะ ผัวก็ เอ้ย เหนื่อยจังไหม เหนื่อยแล้วก็ไปนอน พู้นเด้อ มึงสิให้กูไปนอนจั่งใด กูหิวข้าวอยู่เนี่ย นึกอยู่ในใจ <laughs> เออ แถมต้มมันฝรั่งน่ะ โอ้ ต้มมันฝรั่งน่ะ สแต็กเบิดเลยเด้ <laughs> บ่ต้มไว้ให้เมียเด้ โอ้ย ยิ่งหน้างอคอหักไปคือเก่าเด้อบัด โอ้ย มึงรู้ว่ากูจะกลับบ้าน <laughs> เอานึกอยู่ในใจซื่อ เอาขึ้นมึงขึ้นกูเลยนะ อยู่ในใจนะ แต่ไม่ว่าผัวนะ เอาเป็นหัวใจ โอ้ มึงรู้ว่ากูสิกลับบ้านเนี่ย มึงสิบ่ต้มมันฝรั่งเผื่อกูจักลูกจักแก่นบ่เนาะ โอ้ ฉันต้มมันฝรั่งนะกินหมดแล้ว โอ้ย มันซื่อกระดอกกระเดียเด้อ เออ แทนที่จะต้มไว้เผื่อเมียนะ กลับมาเมียจะได้สแต็กอะนะ เออ หันไปดูหม้อมันฝรั่งไม่มีสักแก่นน่ะ เออ ยิ่งสูนไปใหญ่เลยนะ จากเลข 2 เลข 3 หน้างอคอหักนะ โอ้ย มึงเด้อ มึงเด้อ บักฝรั่งนะ นึกในใจ เออ บ่รู้ว่าเมียจะกลับบ้านกี่โมงกี่ยามน่ะ คือเพิ่นน่ะเป็นคนที่ว่า คือต้มมันฝรั่งน่ะ ถ้าเมียไม่กลับบ้านง่ายนะ ต้มแล้วมันบ่แซ่บ กะว่าเมียถึงบ้านแล้วจะปอกให้เมียต้มให้เมียใหม่อะไรประมาณนั้นแหละ เพิ่นก็ต้มเอาแต่เพิ่นเนี่ยสองแก่นน่ะ เอ้ย ก็จั่งแม่นนับเอาแต่หำเจ้าของน่ะ ต้มมันฝรั่งก็ได้นะ นึกอยู่ในใจนะ แครอทก็ต้มหัวเดียว เอาบัดเนี้ย เห็นแครอทอยู่สองสามชิ้นน่ะ กูบ่สแต็กมันเอา นึกอยู่ในใจนะ <laughs> เอาคนมันเหนื่อยอะ เอาคนมันเหนื่อยแล้วมันก็ต้องมีกูกับมึงอะ แต่อยู่ในใจนะจ๊ะ เออ อันนี้เว้าให้ฟัง เอามันอยู่ในใจอะ เอา ผู้ใดก็แล้วแต่ คำว่าผัวเมียกันนะ อุ้ย มึงสิอาวุโสอาวุสาก็แล้วแต่ ในเมื่อมึงปาบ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 กูแล้ว มีสิทธิ์เท่าเทียมกันน่ะ เอาอีหลีด้วย ในเมื่อว่าความสิทธิของผัวเมียนอร์เวย์นะ เขาจะให้ 50-50 นะ มึงสิแก่ก็แล้วแต่ มึงสิอ่อนก็แล้วแต่ ต้อง 50-50 คันเป็นบ้านเฮาเนาะ คุณพ่อค่ะ คุณป้าป้าค่ะ นู่นนี่นี่นั่น โอ้ย เอาลีลาวดี ลีลาวดี เออ ได้ คันซั้นมึง เฮานึกอยู่ใจ มึงบ่ไปเอาเมียรุ่นเดียวกันพู้นดอก เออ นู่นนี่นี่นั่นเนาะ เขาว่า ถ้าเราหน้างอแล้ว ถ้าใส่อารมณ์กับเราแล้ว เราจะใส่สุดๆ เลยนะ เราบอกว่าเราเบิ้ลไว้แล้วนะ 150 เนี่ย มึง กูสิบ่เบรกกูแล้ว บีบคลัตช์ไว้ก่อนเด้อ ถ้าผัวอารมณ์ขึ้นมา ณ ตอนที่เรายังหน้างอคอหักอยู่เนี่ย มึงรู้อยู่ว่ากูกลับบ้านนะ กูจะหิวข้าวเนี่ย เออ ต้มได้ยังไงสองอันน่ะ กูอุ่นกินก็ได้นะ ใส่ไมโครเวฟอุ่นกินได้ นึกอยู่ในใจเนี่ย โอ้ย มึงเป็นหัวใจ <laughs> เป็นหัวใจ กูเบิ้ลแล้วเด็กมอเตอร์ไซค์แอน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 นี่แหละ ใครเนี่ยบ่ปล่อยคลัตช์น่ะ คันปล่อยคลัตช์แล้ว โอ้ย สับเกียร์บ่ทันพู้นแหล้ว บึดเดียวนะ เออ เธอก็กินกับข้าวก็ได้นะ โน่นนี่นะ <laughs> เฮินเว้าอ่อนๆ เด้อบัดเนี่ย คันเฮินเว้าแข็งๆ ใส่แล้ว โอ้ย สูนกะดอกกะเดี้ยเด้พี่น้องเด้อ เฮ้ย ยิ่งกว่าสูนไวไฟอีกนะ เออ ความสูนเนี่ยนะ เออ เก็บของเบิดมื้อหน้างอคอหักแล้วนะ อยู่บ้านซื่อๆ เดี๋ยวสิบ่โทรไปถามเมียได้ว่า ที่รัก ปกติสลิดสดิดสดิ้งเนี่ย เออ ที่รัก อันเธอสิกลับบ้านจักโมง สิให้ผัวต้มมันฝรั่งให้บ่ เด้อ แล้วเดี๋ยวนี้อันเฮ็ดกับข้าวสแต็กผู้เดียวเด้อบัดนี้ เออ เฮานึกอยู่ในใจนะ มึง มึงอยู่ในใจ มื้อหน้าก่อน กูก็สิเฮ็ดสแต็กผู้เดียวกูแล้ว <laughs> เอาคนมันเหนื่อย มันต้องมีบ้างแหละ เอาก็แล้วแต่ ฉันเว้าความจริงเนี่ย ฉันบ่เป็นคนที่บ่มักตั๋วเด้ เอาผัวเมียกันเกิดไปทำงานหิวมาแล้ว มานั่งผัวนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวแล้วแบบไม่ทำเผื่อเรานะ เอาสิเป็นเจ้าสิรู้บ่ รู้ว่าเมียจะเลิกงานกลับบ้านโน่นนี่นี่นั่นน่ะ จะต้องทำนู่นนี่นี่เผื่อเมียโน่น หิวบ่หิวก็แล้วแต่ตั๋ว ในเมื่อทำเสร็จ โอ้ย นั่งปาดกินลีลาวดีคือกะเทยนี่นะ <laughs> เอ้ย มึง มันมีมึงกับกูเด้อ อยู่ในใจนะ ก็แล้วแต่ มันจะ 81 แล้วนะ 81 ก็แล้วแต่ ณ เวลาที่โมโหมาเนี่ย แต่บ่เว้าออกมา เอาหน้างอไว้ก่อน เอาคอหักไว้ก่อน เอาอารมณ์เสียไว้ก่อน บ่เว้าออกมา หน้างอไว้ก่อน ฉันเป็นคนที่ถ้าโกรธแล้วฉันจะเงียบ ฉันจะเงียบ ย่างไปย่างมาเงียบ มึงปาดกินนะ นี่นะ นี่นะ อ่ะ ปกตินะ ทำกับข้าวเนี่ยจะโทรไปบอกเมีย นู่นนี่นี่นั่น ฉันก็เลยว่า ตั้งสติแล้ว ดื่มน้ำแก้วหนึ่งเย็นๆ กูสิว่าดิ มันก็เป็นหัวใจ กูสิบ่ว่าดิ มันสิติดเป็นนิสัย ตายก็ตาย บ้านแตกสาแหรกขาดก็แตกสาแหรกขาดเด้ เออ เฮาก็เลยว่าไป ถ้าเป็นแบบนี้นะ เฮาแยกทางกัน เฮาว่าจั่งซี้นะ แยกทางกัน อะ เธอสิอยู่ไสอะ อยู่ไสก็แล้วแต่ละ ตอนนี้ฉันหงุดหงิด เป็นหยังอะ เป็นหยังอะ เฮ็ดสแต็กผู้เดียวนะ อยู่ผู้เดียว บ่ต้องเอาฉันมาเฮ็ดเมีย ฉันว่าจั่งซี้เด้ โอ้ย ฉันก็ว่าจะ นี่เด้ เรียกว่าจะว่า จะกินข้าวเสร็จแล้วจะโทรไปถามเธอว่ากลับอยู่ เออ ทำไมเธอไม่ถามฉันก่อน ฉันว่าจั่งซี้เด้ ทำไมเธอไม่ถามฉันก่อน ว่าฉันจะกลับมากี่โมงกี่ยาม กลับมาเผื่อจะได้กินพอดีนู่นนี่นี่นั่น ฉันคิดว่าเธอไม่เสร็จง่ายอะไร มึงคิดนะ วันหน้านี่ทำกับข้าวกินใครกินมันนะ ต่อไปฉันจะไม่ทำกับข้าวเย็น ทำก็ทำกินเอง เธอย่างไปย่างมาก็แล้ว นั่งซนโตนอยู่ก็แล้วแต่ ฉันสิบ่เอิ้นเธอกินข้าว เฮ็ดกินข้าวกินมัน ภายใน 1 อาทิตย์ ฉันว่าจั่งซี้นะ วันนี้เธอทำอย่างนี้ พรุ่งนี้ฉันจะทำอย่างนี้ ขึ้นจั่งซี้เด้อ มืออะ เอา มันต้องปฏิบัติให้มันเป็นทฤษฎีนำ คดีนี่ มันต้องทฤษฎีนะ โอ้ มันต้อง ต่อไปนี้นะ ฉันเฮ็ดจั่งซี้เด้ เธอทำกับข้าวเอง ฉันก็ทำกินเอง เอา ฉันเฮ็ดแบบนี้เด้อ เอา ฉันเป็นคนปฏิบัตินะ เออ ทฤษฎีซื่อๆ มันบ่เข้าใจ ต้องปฏิบัติด้วยนะ อาทิตย์หนึ่ง ถ้าอาทิตย์หนึ่งเธอยังทำเหมือนเดิม แล้วก็เดือนหนึ่งไม่ต้องกินข้าวด้วยกัน ฉันอยากกิน ฉันจะไปเดินซื้อพิซซงพิซซ่ากินแล้วจบ นอนก็นอนคนละหม่อง ฉันขึ้นเดี๋ยวนี้เด้อ เอา ฉันขึ้นเด้ คันว่าอยากจดๆๆๆ นั่น เกาะเอวเฮาบ่ว่างจักเทื่อเด้ ก้นเฮานี่จน คันว่ามันเจ็บนะ มันเจ็บ มันเละไปเบิดแล้ว จับก้นเฮาบ่เซาจักเทื่อนะ เออ มึงอย่าอารมณ์ขึ้นกับกู โอ้ย ฉันก็บ่รู้ดอกนะ <laughs> โอ้ย ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าฉันก็กลัวว่ามีน้องอยู่เด้ เออ อารมณ์ฉันขึ้นเดี๋ยวนี้นะ เออ อยากไห้ก็ไห้ อยากฮ้องก็ฮ้องเด้อ เออ แต่ฉันบ่ตรวจมันหรอก ก็แล้วแต่ ได้บ่ ได้ เออ ได้กัน บ่ได้กินยาคุม เออ อันมื้อเฮาสิกินยาคุมนั่น มันบ่ให้เฮากิน มันว่าบ่นอนนำเฮา เออ เราก็เลยว่ามันเป็นเสาร์อาทิตย์ มันบ่ได้ไปซื้อยาคุมได้บ่เนี่ย เออ เขาบอกว่า ฉันไม่นอนกับเธอเดือนหนึ่ง พู้นเด้ ฉันไม่นอนกับเธอเดือนหนึ่ง ตั้งแต่โควิดบ่ได้นอนนำกัน 2 เดือนนะ 2 เดือนบ่ได้อิหยังข้างคอก เอา ถ้าถามโน่นนี่นี่ เออ หมอบอกว่าไม่ต้องนอนด้วยหรอก จนกว่าจะถึงเดือนเมษานะ ตั๋วเฮานะ เออ บัดนี้เฮาก็บ่ได้กินแล้วยาคุม เอา ฉันไม่กิน ถ้ากินแล้วมันเป็นซีเรียส คันฉีดยาคุมแล้วมันก็ซีเรียส หงุดหงิด เออ หงุดหงิดซีเรียสนะ เออ บัดนี้ พู้นแล้วบัดเนี่ย จวดเฮามื้อไข่ตกพอดีเด้อบัดเนี่ย โอ้ย ถามเฮาน่ะ โอ้ นู่นนี่นี่นั่นน่ะ เราบอกไม่ต้องนอนด้วยกันหรอก สัก 2 อาทิตย์ค่อยนอน เพราะว่าฉันต้องไปเอายาคุมมากินก่อน มื้อนี้มันเป็นมื้อไข่ตก เออ เฮาว่าจั่งซี้นะ โอ้ย บ่ได้เด้อ บัดหงุดหงิด ทำหน้างอคอหัก ปิดประตูใส่เฮา ตึงตัง ตึงตัง ขับรถไปเบียดเขา ชนเขา บ่ได้เชิงชนหรอก ขับรถไปคล้ายๆ แบบเบรกบ่ทัน ต่างคนเบรกบ่ทันได้บ่เนี่ย ต่างคนต่างเบรกบ่ทันแล้ว ตึม แบบมา โอ้ ผัวหงุดหงิดแล้วได้มื้อนั้นนะ มื้อไข่ตกพอดี เริ่มหน้างอแล้วนะ เริ่มความดันขึ้นแล้วนะ เริ่มที่จะเป็นหัวใจแล้ว ไอ้เราก็ล้อมเอา เออ ก็ช่างมัน ช่างมัน ไอ้เราก็ว่าจวดๆๆๆ แล้วก็เรียบร้อยทางนอกนะ เออ ตั๋วเฮาเด้มัน <laughs> เออ จวดๆๆๆ เรียบร้อยแล้วนะ บ่บอกเฮานะ เอ้ย เดี๋ยวค่อยเอาพรุ่งนี้ แต่พักยกนะ เอ้ย ตั๋วเฮานะ ที่ไหนได้เรียบร้อยไปแล้วบัดเนี่ย เอ้ย อยากได้ลูกนะ อยากได้ลูก อยากผูกมัดเฮา เออ อยากผูกมัดเฮาเด้บัดเนี่ย บัดนี้ฉันก็บ่ได้กินยาคุม นู่นนี่นี่นั่นนะ เออ อารมณ์ฉันขึ้นๆ ลงๆ นะ เดี๋ยวนี้นะ อยากไห้ก็ไห้ ไห้ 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 เออ เห็นบ่ว่าจวดๆๆๆ เออ บ่เคยดุผัวจักเทื่อเด้อ มีแต่รักษาทางด้านจิตใจนะ เดี๋ยวนี้นะ จวดๆๆๆ เลยนะ ไม่ง้อนะ เดี๋ยวนี้นะ อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ จะเลิกก็เลิกนะ ฉันเป็นคนที่บ่ง้อนะ เดี๋ยวนี้บ่ง้อผัวเลย หงุดหงิดมาน่ะ บ่รู้ เออ บ่รู้ ผัวว่า ไอ้หงุดหงิดปานนี้ ละลุ้นนะเดินหน้า ลุ้นบ่ลุ้นก็แล้วแต่ โอ้ย อีแม่ เหนียวยา เว้าค่อยๆ ได้เป็นหยังลูก หืม มันเห็นฉันพูดโทรศัพท์นะ มันก็พูดตาม พูดตาม บ่อยากเอาเขามานั่งอยู่ยามนี้นะพี่น้อง FC ถามมาเหมือนกันนะว่า ฉันเพิ่งจะเป็นโควิดหาย ฉันจะต้องให้มันหายขาดไป 2-3 อาทิตย์ก่อน คันเอาเขามานั่งแล้วย้านเขาติดโควิดเด้ เออ FC ถามมาไม่ค่อยเอาลูกออก ฉันกลัวไง กลัวเชื้อมันยังไม่หายนะ เอา ถ้ามีก็เลี้ยง ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก เออ แก่ก็ช่างมัน ยิ่งมีลูกนั่นแล้ว มันสิตายคาอก สิตกน้ำตายเด้อ เอ้ย มีเงินซื้อผ้าอ้อมอยู่พี่น้อง มีเงินซื้อผ้าอ้อม เอาอยู่เมืองนอกรัฐบาลเลี้ยงนะจ๊ะ รัฐบาลซื้อผ้าอ้อมให้ 3 ปีพู้นเด้ รัฐบาลซื้อนมให้ นู่นนี่นี่นั่นให้ ถึงเพิ่นเป็นอิหยังล่วงลับไปแล้วนั่นน่ะ เออ เฮาก็ได้กินเงินแม่หม้ายนำ ได้กินเงินแม่หม้ายไปจนถึง 18 ปีพู้นเด้อลูกเด้อ เออ เงินแม่หม้ายกับลูกเนี่ย โอ้ สำบายกะด้อกะเดี้ยเด้อ โอ้ย บ่ต้องห่วงฉันหรอก <laughs> แฟนฉันไม่ต้องอยู่ โอ้ย พู้นเด้อ โอ้ย ก็แล้วแต่นะพี่น้อง <laughs> บ่ได้แช่งให้ตายเด้อ มันเป็นอารมณ์ของฉันนี่แหละ ฉันไม่รู้ว่าเป็นอะไร เออ ก็แล้วแต่มันเถาะ รอลุ้นนั่นแหละ มีก็มี บ่มีก็อาจจะเหนื่อยด้วยหลายอย่าง เครียดนะ เครียดหลายอย่าง เครียดกับ FC นำ เครียดกับงานย้ายบ้านนำ บ้านนั้นมันยังบ่แล้วเด้อ บ้านนั้นยังบ่แล้วเด้อ เออ เครียดกับผัวอีกเด้บัดเนี่ย โอ้ ลองเบิ่งหั้นแล้วเดี๋ยวนี้นะ เออ บ่คือเก่า ฉันบ่คือเก่าน่ะ ฉันอาจจะนอนน้อย แล้วหงุดหงิดหลายเด้อบัดเนี่ย ในงานถ่ายแบบอีก แล้วก็งานนี้อีก ในงานโน้นอีก งานนี้อีก แล้วก็มันมีหลายอย่างที่เข้ามาพร้อมกัน พร้อมกันน่ะ แต่ฉันเป็นคนที่เคลียร์ปัญหาได้ เพียงแต่ว่ามันหลายอย่างอะ ฉันต้องเคลียร์ลงตัวก่อน เดี๋ยวก็ต้องให้รองผู้จัดการเคลียร์ เคลียร์ช่วยหลายอย่าง ฉันว่ามันบ่มีปัญหาหรอก ยามนี้น่ะ ฉันมีปัญหา เออ ผัวก็สิป่วยเด้ เดือนหน้าเนี่ยนะ คิดหลายอย่างเด้บัดเนี่ย ลูกฉันก็เถียงกันนะ มันเถียงกันนะ มันเห็นแม่คุย มันเถียงกันนะ โอ้ยเนาะ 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 เงียบได้เป็นหยัง อีแม่ มันอยากมานะ เวลาฉันทำคลิปเนี่ย มันอยากมา บ่ให้มันมา ย้านมันติดโควิด ถึงมันจะหายแล้วก็แล้วแต่ โอ้ย ส่ำนี้ก่อน จะต้องต่อคลิปหน้านะ จ่มหลายเด้อฉันน่ะ อย่าถือสาฉันเด้ เพราะฉันเหนื่อย เหนื่อยจากงาน เหนื่อยกับนู่นนี่นี่นั่นน่ะ ฉันก็เว้าไปนั่นแหละ ให้ฉันอารมณ์ดีแล้วฉันก็ดี ใครแน่ฉันบ่ไห้เด้อเนี่ย เออ ไม่ไห้ เออ <laughs> ไม่ร้องหรอก อะหยังจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะ ตอนนี้ฉันสบายใจขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะ สบายใจมาก บ่ต้องห่วงฉัน ไม่มีน้ำตานะ เดี๋ยวนี้จวดๆๆๆนะ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนั่น โอ้ น้ำหูน้ำตาไม่รู้มันมาแต่ไสแหละ สามวันดีสี่วันขึ้นน่ะ ปัญหามันมาหลายอย่าง แต่ตอนนี้ก็โอเคอยู่ ถามตัวเองอะซุมื้อเลยว่า ฉันจะไม่ร้องไห้นะ ต่อไปนี้นะ กัดหดคอผัวมันเลยบัดเนี่ย เออ แล้วแต่นะ โอ้ย อย่าถือสาฉันนะ ดีกว่าฉันร้องไห้เด้อ ให้ฉันจ่มนะ